สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี้ชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไผ่หลิวค่ะ มิสแกรนด์นครพนม
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาถึงสงขลา
สงขลา <laughs> ก็เอาจริงๆเพิ่งเคยมาสงขลาและหาดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเลย ก็เพิ่งรู้ว่าเมืองสงขลาเป็นเมืองที่สวยมากๆ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองมาสัมผัส แล้วก็ทุกคนที่นี่คือน่ารักมาก แฟนคลับเขามาพากันไปรอพี่อิงฟ้าและชาลอตตั้งแต่ที่สนามบินเลย แล้วไปรอกันเยอะมาก ที่สำคัญคืองานวันนี้จัดดีมากๆเลยค่ะ มีดินเนอร์ตอนกลางคืนด้วย แล้วก็อาหารอร่อยมากๆ รวมถึงมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
อันนี้มีเอฟ
เออ
ซี ตามมาจากกรุงเทพไหม
ก็ไม่รู้
เอฟ ซี จากที่นี่
<laughs> น่าจะอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่นี่กันด้วย แต่ว่าก็มีคนที่เหมือนตามจากด้อมที่ทีน่า อ่า ตั้งแต่สีเขียวขาวมาก อ๋อ แล้วก็มา
เป็นยังไงบ้างหลังจากเราเตรียมตัวมาประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเดือนกว่าแล้วนะ
อ่า ใช่เดิน
กองใหญ่แล้วมีแผนเตรียมยังไงบ้าง
อ่า ตอนนี้นะคะก็มีการเริ่ม เริ่มฝึกเดินแล้ว เริ่มเรียนเดินแล้วกับครูตุ้ยครูปานะคะ แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการพูด นู่นนี่นั่นอยากเป็นคนที่พูดเก่งขึ้น แล้วก็อยากให้ performance ออกมาดีที่สุด ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วให้กล่าวของเอ่อวันนี้หน่อยมิสแกรนด์สงขลาเป็นอย่างไรบ้างเราเห็นน้องๆพี่ๆน้องๆ
ว้าว
แปดคนเป็นยังไงบ้าง
อ่า วันนี้ก็คือทุกคนอยากบอกว่าบน stage สวยกันทุกคนเลย แม้แต่ที่นั่งอยู่ข้างล่างยังรู้สึกว่าแบบทำไมสวยกันขนาดนี้แล้วเขาจะเลือกกันยังไง แล้วตอบคำถามดีหมดเลยด้วยนะ คือแบบทั้งสวยทั้งฉลาดทั้ง body คือทุกคนคือครบ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ว่าจะได้มงหรือไม่ได้มงก็อยากให้ทุกคนทำเต็มที่นะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องได้มงเป็นของตัวเองแน่นอนค่ะ
สุดท้ายเลย
ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคุณณวัฒน์ไหมบอสเราเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เจอบอสด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอบอสทุกงานที่ได้ไปเลยค่ะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับบอส แต่ก็เป็นกำลังใจให้บอสอยู่ข้างหลังเสมอ เพราะว่าใกล้ถึงวันเข้ากองใหญ่แล้ว แล้วก็เห็นบอสบอกว่ากำลังจะมีกิจกรรมเล็กๆ อาจจะไม่เล็กก็ได้ อ่ะ เดือนมีนาคมล่วงหน้าก่อนเข้ากองใหญ่ก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็รอที่จะเข้าไปทำกิจกรรมตรงนั้นแล้วนะคะ สนุกแน่นอน
มีคนชมว่าน่ารักนะครับบอกท่านผู้ชมหน่อยว่ามีใครมีคำถามไหม
อ่า มีใครมีคำถามคือถามเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ด่วนๆเลย เพราะว่าเราหิวข้าว <laughs>
โอเค
โอเคค่ะ
ช่องทางติดตาม
ก็ตอนนี้นะคะ สามารถติดตามกิจกรรมข่าวสารของผลิตทุกอย่างได้ที่ช่องทางเพจมิสแกรนด์นครพนมได้เลยนะคะ หิวข้าว จะไปกินแล้ว
กินแล้วโอเคหนึ่งสองสามโอเคให้ลง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ